ทุกคนฮะช่วยพี่หนิงด้วยตอนนี้พี่หนิงเขากำลังป่วยทุกคนตอนนี้คุณหมอคนนี้เขากำลังเร่งรักษาพี่หนิงอยู่เลยทุกคนตอนนี้พี่หนิงเขากำลังป่วยมากเลยทุกคนถ้าใครอยากให้พี่หนิงเขาหายป่วยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับทุกคนนะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้พี่หนิงเขาหายป่วยเร็วๆนะครับทุกคนตอนนี้ยารักษาพี่หนิงมันหายากมากเลยทุกคนไม่รู้ว่าจะไปหาจากไหนนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่หนิงเขาด้วยนะครับทุกคนนะตอนนี้เขากำลังป่วยมากเลยทุกคน
โอ้
ช่วยด้วยนะ
ยเจ็บปวดเหลือเกิน
สวัสดีฮะทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่บนคลินิกลอยฟ้าทุกคนตอนนี้พี่มาเฝ้าไข้พี่หนิงนะครับว่าพี่หนิงเขาเป็นไรไม่รู้ว่าเขาป่วยหนักมากเลยน่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ทุกคนโอ้โหพี่หนิงเขาเป็นไรหรือเปล่านั่นเองเป็นไรหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
เจ็บ
โอ้โหเจ็บอะไรอะเจ็บหัวเหรอจะตายอยู่แล้วใช่ไหม
เจ็บมาก ใช่จะตายแล้ว
โอ้ตายเลย <laughs> หยอกหยอกหยอก
เดี๋ยว
คุณหมอครับน้องผมเป็นไงบ้างอะหมอกำลังรักษาอยู่นะตอนเนี้ยไม่รู้ว่าคนไข้เขาเป็นอะไรอะเหมือนจะเป็นโรคร้ายแรงมากเลยแล้วคลินิกหมอมันเป็นคลินิกเล็กๆอะไม่ค่อยจะมียารักษาเท่าไหร่อะนะถ้าอยากได้ยารักษาต้องไปหาที่โรงพยาบาลแต่ไม่รู้ว่าโรงพยาบาลเขาเปิดหรือเปล่านะตอนเนี้ยโอ้ต้องไปหายาที่โรงพยาบาลเหรอแล้วผมจะไปยังไงเนี่ยทุกคนเห็นโรงพยาบาลหรือเปล่าทุกคนเห็นโรงพยาบาลที่อยู่ข้างหน้าแล้วหรือเปล่าคุณเห็นไหมน่ะอันนั้นน่าจะเป็นโรงพยาบาลใหญ่แน่ๆเลยโหเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นกันเหรอแต่ไม่รู้ว่าโรงพยาบาลนั้นเขาเปิดรับเราหรือเปล่านะทุกคนนะเดี๋ยวเราเข้าไปถามหมออีกทีแล้วกันนะเน่งพี่จะไปหายามาให้นะไม่ต้องห่วงนะ
โอเค
คุณหมอครับผมจะไปเอายาที่ไหนได้บ้างอ่ะผมอยากให้น้องผมหายเร็วๆอ่ะครับผมอยากได้ยามากๆเลยอ่ะโอ้ตอนนี้หมอไม่ค่อยมียาให้หรอกนะถ้าจะไปหาต้องไปหาที่โรงพยาบาลใหญ่ที่อยู่ข้างหน้านี่แหละแต่เขาไม่ค่อยรับแขกเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นศูนย์การทดลองโรคพิเศษต่างๆไม่รู้ว่ามันจะอันตรายขนาดไหนอ่ะหมอไม่แนะนำให้คุณเข้าไปหรอกนะคือหมอจริงๆหมอก็อยากให้เข้าไปแหละแต่เข้าไปแล้วมันอาจจะอันตรายกว่าคนไข้คนนั้นก็ได้ไม่แน่นะแต่ผมยอมไปอ่ะหมอผมอยากช่วยน้องสาวผมอ่ะหมอช่วยผมได้ไหมอ่ะโอเคได้เลยงั้นเอาเป็นว่าลงไปที่ชั้นใต้ดินบ้านของหมอนะแล้วก็ไปหยิบอาวุธพวกอาวุธต่างๆแล้วก็ของไปด้วยนะแล้วก็ข้ามไปโรงพยาบาลนู้นอย่าลืมนะดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็กลับมาอย่างปลอดภัยนะหมอไม่อยากรักษาคนไข้เยอะเพราะว่าหมอกลัวแผลเข้าใจไหมอย่าเป็นอะไรมากนะโอเคครับหมอโอเคได้เลยเดี๋ยวผมไปเอาแล้วผมจะขึ้นมาคุยกับหมออีกทีนะโอเคทุกคนหมอว่าให้ลงไปชั้นใต้ดินหน่อยทุกคนนะลงไปชั้นใต้ดินกันเหรอโอ้โหตรงนี้มีชั้นใต้ดินซะด้วยทุกคนแม่บ้านหมอมีชั้นใต้ดินโอ้โห แล้วบ้านหมอมีอาวุธอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยว้าวอันนี้อะไรเสื้อเกราะกันเหรอโอ้โหเป็นเสื้อเกราะสีเขียวทุกคนเท่มากเลยแล้วดูดิเสื้อเกราะอะไรอะอะไรสีกรีนสักอย่างทุกคนโอ้โหแล้วมีแบบโอ้โหหายใจใต้น้ำได้ด้วยทุกคนโคตรดีเลยโอ้โหพอใส่ทีที่แบบโอ้โหเป็นนางเงือกเลยทุกคนดูดิโคตรเท่มีเกล็ดต่างๆด้วยโอเคแล้วก็มีขวานอะไรเนี่ยว้าวขวาน damage 27เลยเหรอโคตรเท่ให้ตายเถอะฟาดฟันทีที่แบบมีตายได้เลยแล้วก็ในกล่องมีอะไรมีไม้ใช่ไหมมีไม้แล้วก็มีแอปเปิลทองนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะอันนี้มีสเต็กให้เราด้วยโอเคถือว่าดีถือว่าดี โอ้โหทำไมบ้านหมอเขามีแบบของที่ดีขนาดนี้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองไปถามหมอดูก่อนเผื่อหมอเขามีความลับอะไรสักอย่างนะทุกคนนะคุณหมอครับคุณหมอ คุณหมอทำไมบ้านคุณหมอมีของอย่างนี้ด้วยเนี่ยมันเป็นของที่ดีมากเลยนะเมื่อก่อนน่ะบ้านหมอเคยมีนักรบคนหนึ่งที่มาอาศัยอยู่นี่เขาได้ตายไปนะหมอก็เลยทำอนุสรณ์สถานไว้ให้เขาแล้วก็นำพวกชุดหรืออุปกรณ์เขาเอาไว้ตรงนั้นนะเพื่อที่จะบูชามันเป็นความผิดพลาดของหมอหมอก็เลยบูชาเขานะตอนเนี้ยอ๋องี้นี่เองแล้วผมต้องทำยังไงแต่เพื่อข้ามไปอ่ะโอ้นายต้องข้ามไปข้างหน้านะซึ่งเราต้องต่อบล็อกไปแล้วเข้าไปที่โรงพยาบาลนั้นเพื่อหายานะรีบๆไปรีบๆมานะหมอรออยู่นะแล้วก็คนไข้รออยู่นะเดี๋ยวหมอจะยื้ออาการได้ดีที่สุดโอเคครับโอเคได้เลยโอ้ทุกคนเราต้องไปหายาที่อยู่ฝั่งนู้นทุกคนไปไปไปโอ้โหเราจะไปได้ไหมเนี่ยโอ้โหตกไปเนี่ยตกเฮ้ยอย่าบอกนะถ้าตกนี่แย่เลยนะจึ๊บโอเคได้นี่ต้องต่อไปทุกคนนี่โอ้โหเราต้องต่อไปตึกฝั่งนู้นใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าเป็นตึกที่เอาไว้วิจัยรักษาโรคต่างๆทุกคนแล้วก็น่าจะเป็นโรคที่อันตรายด้วยทุกคนโอเคต้องข้ามไปตรงนี้ปึ๊บโอ้โห น่าจะเป็นโรงพยาบาลลอยฟ้าทั่วไปนะสวัสดีครับคุณหมอพอรู้จักยารักษาโรคไหมครับว่าผมจะไปหายารักษาโรคที่ตรงไหนอ่ะฉันไม่รู้เหมือนกันนะลองไปถามคนที่อยู่ขวาสุดนะได้เลยครับได้เลยโอ้โหขวาสุดคนนี้เหรอคนนี้หรือคนนู้นวะคนนี้แน่ๆแหละสวัสดีครับคุณหมอโอ้สวัสดีคนไข้ต้องการอะไรเหรอผมต้องการยานะครับผมนะเพื่อที่จะไปรักษาโรคของน้องสาวผมอะผมอยากได้ยาที่แบบรักษาทุกโรคได้อะครับโอ้ของแบบนั้นน่ะที่นี่อาจจะมีอยู่นะแต่ลองขึ้นไปชั้น2ดูนะโอเคนะครับได้เลยได้เลยอ๋อเราต้องขึ้นไปชั้น2ใช่ไหมโอ้โหคลินิกนี้แบบโล่งเลยทุกคนแทบไม่มีคนเลยอะแม่คลินิกนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยทุกคนเฮ้ยบนนี้มีหมอคนนึงทุกคนชื่ออะไรอะหมอศักดิ์สวัสดีครับหมอศักดิ์สวัสดีครับผมมาตามหายาครับผมพอมียาที่แบบรักษาได้ทุกโรคไหมอะโอ้นายอยากได้ยากันเหรอถ้านายอยากได้ยาลองเข้าไปที่ห้องข้างๆนี้นะแล้วกดตรงที่ปุ่มแปลกๆอ่ะนายอาจจะได้ยาที่นายอยากได้ก็ได้นะเพราะว่านายอาจจะได้ลงไปที่ศูนย์วิจัยรักษาโรคต่างๆนะอาจจะมียารักษาทุกโรคที่อยู่ข้างล่างก็ได้โอเคครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมห้องนี้งั้นเหรอไหนดูสิห้องนี้เหมือนไม่มีอะไรนะครับทุกคนนะเหมือนไม่มีปุ่มแปลกๆตามที่หมอเขาบอกเลยอ่ะโอเคมันต้องห้องไหนน่าจะเป็นห้องนี้ปะห้องนี้หรือเปล่านะอันนี้อะไรอ่ะปุ่มแปลกๆอ๋อ เราต้องไปตรงนี้งั้นเหรอไปดีไหมเนี่ยโอ้โหมันเป็นปุ่มแปลกๆไม่น่าไว้ใจเลยทุกคนแต่เพื่อช่วยหนิงเราต้องไปให้ได้ทุกคนนะไปเลยเฮ้ยเรามาโผล่ไหนเนี่ยเราโผล่ที่ไหนอะที่นี่ที่ไหนนี่ทุกคนไม่รู้ว่าผมว้าไปแล้วแต่ผมต้องหาทางไปต่อตรงนี้เป็นทางแยกทุกคนเฮ้ยตรงนี้มีอะไรอะมีทางไปต่อทุกคนแล้วก็ในนู้นมีบันไดทุกคนเห็นไหมมันน่าจะเป็นทางไปต่อทุกคนเห็นไหมเนี่ยอุ้ยเราต้องหารหัสให้ได้งั้นเหรอเอ้าโอ้สวัสดีครับหมอนายหมอนายมาทำอะไรที่นี่เนี่ยแล้วหมอนายต้องการอะไรอะหมอนายพอจะรู้รหัสไหมครับเนี่ยผมอยากไปต่ออะหมอนายจะทำไงดีอะ ฉันพอรู้รหัสอยู่นะแต่นายต้องช่วยอะไรฉันสักอย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยเข็มฉีดยาฉันหายไปไหนไม่รู้อ่ะนายต้องไปตามหาเข็มฉีดยาในกล่องต่างๆที่อยู่ในเขาวงกตนี้ฮะมันคือเขาวงกตงั้นเหรออันนี้ผมไม่รู้ว่าผมต้องไปตามหาที่ไหนอ่ะมันจะมีกล่องที่อยู่แถวๆนี้นี่แหละนายลองไปตามหาดูนะโอเคได้เลยได้เลยครับได้เลยได้เลยในกล่องนี้มีไหมในกล่องนี้ไม่มีทุกคนโหเราต้องเข้าไปในเขาวงกตนี้เหรอเนี่ยในนี้มีไหมตรงเนี้ยไม่มีครับทุกคนโอเคนี่ไงกล่องนี้มีไหมมีไหมไม่มีทุกคนโอ้โหแล้วกล่องไหนกันแน่วะเนี่ยโหในนี้มีไหมในนี้ไหมต้องมีแน่ๆแหละลึกขนาดนี้ไม่มีทุกคนเฮ้ยมันอยู่ไหนอะผมต้องการเข็มฉีดยาให้หมอใช่ไหม โอเคโอ้โหมันอยู่ตรงไหนกันแน่วะเนี่ยเริ่มหลงแล้วนะเริ่มหลงแล้วนะตรงนี้มีไหมอะ ตรงนี้ก็ไม่มีทุกคนเอ้ยมีกล่องตรงนู้นแล้วก็มีกล่องตรงนี้เฮ้ยเจอแล้วทุกคนนี่เข็มฉีดยาของหมอแน่ๆเลยทุกคนน่าจะใช่อันนี้นะผมว่านะโอเคไปแล้วนี่คืออะไรอ่ะอันนี้ไม่มีทุกคนไปเดี๋ยวเรากลับไปทางเดิมนะครับทุกคนเพื่อที่ไม่ให้สับสนนะโอเค เดี๋ยวนี้ไม่มีทุกคนหมอครับผมมาแล้วเอ้าชิบหายแล้วหมออยู่ไหนวะเนี่ยโอ้อยู่นี่อยู่นี่โอเคหมอนายผมมาแล้วครับเนี่ยผมแลกเลยนะนี่ทุกคนโอ้เราแลกปุ๊บเราจะได้หนังสือแบบนี้มาทุกคนน่าจะเป็นหนังสือรหัสทุกคนนี่ขอหน่อยครับขอหน่อยรหัสอะไรอ่ะ160894เหรอโอ้160 160894โอเคโอ้ขอบคุณมากครับหมอนายอย่าลืมรีบออกไปนะรหัสก็อยู่นี่แล้วไปไปไปทุกคนไปทำไมมีหมอมาอยู่ในนี้เฉยเลยวะผมไม่เข้าใจอ่ะข้างบนน่าจะมีอะไรอีกไหมอ่ะนี่อะไรอ่ะเอาสวัสดีอันนี้หมออะไรอ่ะหมออ้นเหรอสวัสดีครับหมออ้นหมออ้นมาทำอะไรในนี้อ่ะโอ้สวัสดีคือตอนเนี้ยหมอไปไหนไม่ได้นะเพราะว่ามันมีหมอโรคจิตที่อยู่ข้างหน้านะคือตอนเนี้ยหมอพวกนั้นอ่ะกำลังจับคนไข้หลายคนไปทดลองหมอก็ไม่รู้จะทำอะไรถ้าหมอออกไปเจอพวกนั้นน่ะมันคงจับหมอไปทดลองแน่ๆแหละนายช่วยหมอได้ไหมอ่ะถ้านายช่วยหมอได้อ่ะหมอจะให้โล่เป็นการตอบแทนนะเพื่อที่นายจะได้มีชีวิตรอดออกไปโอ้ทำไมต้องเอาชีวิตรอดขนาดนั้นเลยเหรอทุกคนตรงนู้นมันมีหมอโรคจิตนะทุกคนเห็นไหมเห็นชื่อไหมทุกคนนั่นน่ะมันเป็นหมอโรคจิตนะทุกคนน่าจะเป็นแบบเอาคนไข้ไปทดลองอะไรแบบนี้ป่ะโอเคลองคลิกหมอดูดิโอ้เราจะได้โล่มางั้นเหรอโอเคทุกคนโอเคขอบคุณมากครับหมอเดี๋ยวผมจะใช้โล่หมอให้ดีที่สุดนะโอเคทุกคนเราต้องออกไปใช่ไหมปุ๊บโอเค เว้ยหมอคนนี้เขายิงได้ด้วยโอ้ยิงรัวด้วยทุกคนโอ้ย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 โอ้โหโอ้โหยิงรัวด้วยฆ่าทีละตัวทุกคนโอเค เอาตัวนี้ด้วย เจอโอ้โหพลังขวาน โอ้ยเอ้ยเหมือนมันยิงไม่เข้าเลยทุกคนตี โอเค ปืนของแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะว่าชุดฉันโหดยังไงล่ะตีเฮ้ย ไอพวกหมอโรคจิตทั้งหลาย ตายซะโอเคเฮ้ยมีคนนึงเห็นไหมเนี่ยคนนึงมัน drop กุญแจมาด้วยโอเคดี ตายซะโอ้โหขวานนี่ดีมากเลยทุกคนตีไม่กี่ทีหมอโรคจิตตายเลยว่ะโอเคแล้วต้องไปชั้นถัดไปนะเดี๋ยวเราไปบอกลาหมออ้นก่อนหมออ้นครับผมได้ฆ่ามันหมดแล้วอ่ะหมออ้นได้ขึ้นไปตามผมได้นะโอ้นายไปก่อนเลยนายไปก่อนเลยได้เลยครับได้เลยได้เลยโอ้โหโอเคทุกคนเราต้องขึ้นไปต่อทุกคนเพื่อที่จะไปตามหายาโอเคชั้นต่อไปจะเป็นอะไรนะต้องเตรียมตัวให้ดีถือขวานไว้รอเลยทุกคนมีอะไรหรือเปล่านะโอ้โหนี่อะไรวะเนี่ยโอ้โห ดูแล้วน่าจะเป็น puzzle ให้เราขึ้นไปครับทุกคนแบบเราให้โดดขึ้นไปแบบนี้เหรอทุกคนแล้วก็นี่คืออะไรอ่ะน่าจะเป็น safe ครับทุกคนโอเคเราต้องขึ้นไปใช่ไหมโอเคปุ๊บโอ้นี่ไงโอ้เราขึ้นตามประตูขึ้นไปทุกคน โอ้โหโอ้ยตกโอ้โหค่อนข้างยากเลยทุกคนโอเคได้เราต้องเอาจริงซะทุกคนนะแหมรู้จักเฟรมเล่าซุปเปอร์ไซย่าหรือเปล่าเฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บดีได้ละ เฮ้ยจุ๊บจุ๊บเฮ้ยโอ้โหเลยโอ้โหจบแล้วตายแต่นะโอเคเราเอาโล่ออกก่อนแล้วกันทุกคนเรามาถึงตรงนี้ละโอเคขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปตรงนี้โอเคมีหมอโรคจิตตรงนี้ด้วยทุกคนโอ้ยโอ้ยยิงแรงนะเราเนี่ยตกลาวาไปซะตกลาวาไปซะนี่แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกจงตกลาวาจนไม่ตายไปซะนี่ทุกคนฮ่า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 ต่อไปน่าจะเป็นห้องอะไรสักอย่างทุกคนมันมีหมออยู่ข้างในทุกคนเป็นหมออะไรทุกคนเข้าไปดูกันโอ้ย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 อันนี้อะไรอะหัวหน้าหมอโรคจิตทุกคนฆ่ามันฆ่ามันแล้ว ตีไปตีไปโอ้โหตีไป โอ้ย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 ตีไปเดี๋ยวใส่โล่ก่อนใส่โล่ก่อนใส่โล่ก่อน ยิงมะ ตีสองทีตีสองทีไปเลย อะไรครับฮะอะไรครับผมมีของโหดอยู่นะเว้ยผมมีสมบัติของคุณหมออยู่เข้าใจไหมนี่ตายแล้วโอเคฮ่าฮ่าวิสมบัติของคุณหมอมันใช้ได้เลยที่ว่ามันตีแรงมากเลยนะตีดอกละ27เลยอะโคตรเยอะนี่ใครอะผู้อำนวยการทุกคนเฮ้ยผู้อำนวยการของโรงพยาบาลต้องโหดมากมากแน่ๆเลยทุกคนไอ้ผู้อำนวยการแกนี่แหละคือตัวปัญหาของจริงอุ้ยแกโหดขนาดนี้ฟาดไปเลยเอาอะไรวะเนี่ยพวกหน่วยการตายง่ายขนาดเนี้ยโอ้ก็นึกว่าเป็นบอสตัวสุดท้ายโอ้โหจบแล้วให้ตายเถอะโอ้โห เจ้าผู้หน่วยการแค่นี้แกก็ตายละพวกแกเลิกเอาผู้ป่วยมาทดลองได้แล้วนะเพราะว่ามันผิดกฎหมายเข้าใจไหมการทดลองกับมนุษย์อะมันทดลองไม่ได้โอเคตรงนี้คืออะไรอะ เฮ้ยนี่คือยาอะไรทุกคนน่าจะเป็นยารักษาโรคได้ทุกโรคนะเนี่ยทุกคนนะโอเคเราน่าจะเอาไปฉีดให้น้องหนิงได้ทุกคนไปโอเคนี่คืออะไรอ่ะโอ้โหผมว่าต้องกดปุ่มนี้แน่เลยนี่โอเค เฮ้ยเราขึ้นมาหาหมอศักดิ์พอดีเลยทุกคนเดี๋ยวเราถามหมอศักดิ์ก่อนแล้วกันหมอศักดิ์ครับอันนี้คือเข็มฉีดยาอะไรอ่ะโอ้นายได้เข็มฉีดยารักษาทุกโรคแล้วเหรอเนี่ยดีใจด้วยนะแค่มีเข็มฉีดยาเนี่ยก็สามารถรักษาได้เกือบทุกโรคแล้วแหละโอ้ฉันดีใจกับนายด้วยถ้านายมีคนไข้หรือคนป่วยนายสามารถฉีดได้เลยเพราะว่าไม่ว่าจะป่วยขนาดไหนก็สามารถรักษาได้โอ้จริงเหรอหมอเฮ้ยนั่นก็เป็นของดีมากๆเลยสิโอ้ขอบคุณมากนะคุณหมอครับขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวผมรีบไปรักษาน้องสาวก่อนนะไปทุกคนเราต้องรีบกลับไปฝั่งนู้นไปช่วยเหน่งพี่มาแล้วโอ้โหฝนตกซะด้วยหมอครับผมมาแล้วหมอผมมาแล้วครับนี่ผมได้ยามาแล้วเนี่ยมันคือเข็มรักษาได้ทุกอย่างหมอ ดีใจด้วยนะนายนี่เก่งจังเลยอ่ะฉันคิดว่านายจะไม่มีชีวิตรอดออกมาจากตรงนั้นนะเพราะว่าลูกมือของฉันน่ะได้เข้าไปทีนึงแล้วแล้วเขาก็ไม่ออกมาอีกเลยอ่ะแสดงว่านายต้องมีฝีมือดีมากๆแน่ๆเลยอย่าบัวรีรอเลยเอาเข็มนี้ไปฉีดให้น้องสาวนะน้องสาวนายจะได้หายเข้าใจไหมโอเคครับได้เลยได้เลยนี่เดี๋ยวพี่ฉีดให้นะจึ๊กดีฉีดเข้าไปแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ฉันตื่นแล้วเหรอเนี่ย
หายปวดหัวหรือยัง
เออ ก็หายอยู่แต่ว่ายังไม่ได้หายสนิทเลย
เดี๋ยวจับดูหน่อยจับดูหน่อยดิจับดูหน่อยดิโอ้เอ้ยตัวไม่ร้อนแล้วดิเหมือนจะหายแล้วโอ้ขอบคุณมากครับคุณหมอ
ไหนจับ โอ้ อุ้ยขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆเลยครับนี่ดิ
ขอบคุณมากเลยคุณหมอ
นี่มันยังเหลืออีกนิดหน่อยนะสามารถเอาไปรักษาคนไข้คนต่อไปได้นะคุณหมอนะ
ใช่เหรอ โอเคเอาให้หมอเลย
ผมให้เลยผมให้เลยเย้
โอเค
ผมดีใจมากเลยทุกคน
โอ้
ทุกคนนะตอนนี้เราก็ได้รักษาพี่หนิงเรียบูร้อยแล้วนะครับ
ยูฮ
ทุกคนนะโอ้โห
ฮ่า
ก็ถือว่ายากนะครับผมนะเพราะว่าการที่เข้าไปโรงพยาบาลที่มันมีแบบถ้าหมอโรคจิตคนไข้ไปป่วยแบบเนี้ยโอ้โหเป็นอะไรที่ยากลำบากมากเลยทุกคนโอเคครับทุกคน่นะสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนนะใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช
Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะโอ้โหหนิงนี่แบบวิ่งได้แล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่แล้วครับ
โอ้โหหายดีเลยใช่ไหมโอ้โห
<laughs> หายปวดหัวแล้วดูดิ
เดี๋ยวเราต้องคืนของพวกนี้ให้หมอซะแล้วเนี่ยเพราะว่าเป็นของที่แบบเป็นของบรรพบุรุษของหมอนะเนี่ย
จุดึงจุดึง อ๋อ
โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบายเด้อเย
บายบาย เย้้